สวัสดีค่ะ วันนี้ครัว แม่แอ๋วจะมาพาเพื่อนๆทำเครื่องดื่มสำหรับอากาศร้อนๆแบบนี้นะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มที่ซอสบลูเบอร์รี่เนาะ อันนี้ซอสบลูเบอร์รี่ของที่แมวทำไว้เองเนาะ เป็นของคีโตนะคะ เราจะใช้อยู่ที่ประมาณ สองช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไปเลย สองช้อนโต๊ะนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะเติมน้ำแข็งนะคะ ใส่น้ำแข็งลงไป ขออนุญาตใช้มือนะ จากนั้นก็จะเติมด้วยนมอัลมอนด์นะคะ จากนั้นแม่ก็จะใส่ซอสบลูเบอร์รี่ข้างบนอีกนิดนึง